สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆนะครับ คลิปคลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไป ยามจันทร์นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ ลั่นหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูอันแรกนะครับ ว่าจะ ได้หรือเปล่านะครับ ไม่พลาดครับวันนี้ ไม่พลาดครับไม่พลาดโอเคครับ ก็ ผมไม่คิดว่านะครับ ไม่คิดว่า ปลาชนิดนี้จะเข้าจันนะครับ เป็นปลาตระกูลเดียวกันกับปลาช่อนนะครับ แต่ว่า วันนี้ เข้าแล้วนะครับ นี่ครับ เป็นปลาชะโดนะครับ เป็นปลาชะโดนะครับ ไม่คิดว่าจะเข้าจันนะครับ แต่เยอะมากนะครับปลาชะโด ที่ห้วยแห่งนี้นะครับลำห้วยแห่งนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าตัว มันจะขนาดไหนนะครับ นี่ครับเป็นปลาชะโดนะครับ ชะโดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ตัวประมาณนึงนะครับ ไซส์กำลังกินนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นตัวแรกนะครับที่เข้า เป็นปลาชะโด ก็ ตั้งแต่ใส่มาหนึ่งปีนะครับหนึ่งปี ปีที่แล้วนี่ไม่ได้ปลาชะโดสักตัวนะครับ แต่ปีนี้ได้นะครับ ก็ตัวใหญ่อยู่นะครับ ไซส์กำลังกินได้ นะครับ แต่ตัวใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับ ใหญ่ขนาด ต้นขาผมก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับอาจจะเปลี่ยน เปลี่ยน จันอันใหญ่นะครับมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะได้ตัวใหญ่ก็มีนะครับเพราะว่า นี่ก็ ตัวขนาดนี้มันก็เข้าแล้วนะครับ โอกาสได้ตัวใหญ่ก็มีนะครับ เดี๋ยวมารอรุ้นกันนะครับว่าจะได้ปลาชะโดใหญ่หรือเปล่านะครับ นี่ นี่ก็ไซส์ไซส์กำลังกินนะครับ ไซส์กำลังกินแต่ผอมไปหน่อย <laughs> ก็กินได้นะครับ โอเคก็ได้ อีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นสองแต้มแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอติดตาม คลิปต่อๆไปนะครับก็ จะสลับทำคลิป หาปลาบ้างทำคลิปงานประเพณีบ้างหรือว่า ทำคลิปหากินหาเที่ยวอะไร ต่างๆนะครับไปเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว เอาปลาตัวนี้ไปไว้แล้วเดี๋ยวไปดูอันอื่นนะครับว่า ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับ ครับลายชะโดเห็นเห็นนะครับ ลายชะโดเห็นเห็น สังเกตได้ง่ายครับปลาชะโด นี่ครับ หัวจะแหลมนะครับ หัวจะแหลม นี่ครับปากแหลม นี่ครับ แล้วเป็นปลาที่ดุนะครับดุกว่าปลาช่อนอีกนะครับ นี่ครับหัวจะเรียบเรียบ นี่ครับหัว โอเคเดี๋ยว หาอะไรมาใส่ดี โอเคครับเดี๋ยวเอาจันลงไปไว้ที่เดิมนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ไปดูจันอีกสองอันนะครับเดี๋ยวผมว่า มีโอกาสนะครับมีโอกาสผมจะได้เอาจันลงอีกนะครับเพราะว่า คุณน้านะครับไม่ค่อยสบายนะครับ คุณน้าไม่ค่อยสบายก็เลย ก็ยังไม่รู้นะครับจะมีใครเอาไปใส่หรือเปล่านะครับถ้าไม่มีใครเอาไปใส่ก็อีกสองอันผมอาจจะเอาลงนะครับ ก็ดูอันนี้นะครับได้หรือเปล่า อันนี้ ไม่ลั่นนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ลั่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับมาดูหน่อไม้นะครับ หลังจากผมรดน้ำนะครับ รดน้ำหลายรอบแล้วก็ หน่อก็ ผุดขึ้นมาแล้วนะครับ รดน้ำไปสามรอบสี่รอบนะครับ หน่อผุดละ ครับหน่อเริ่มผุดแล้วครับ มัน มันนี่ อาจจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ถึงจะ ขยาย ออกไปเยอะนะครับ นี่มันช่วงหน้าแล้งนะครับ ก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ แต่นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ส่วนหญ้าคาก็เหลืออีก ประมาณนึงนะครับ เดี๋ยวให้คุณน้าทำอะไรเสร็จก่อน เดี๋ยวขุดต่อนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสวนผมในตอนนี้นะครับ สวนของผม นี่ นี่เดี๋ยวเอานี่ออกแล้วก็เดี๋ยวก็ ขุดหญ้าคาต่อ ตอนนี้ผมก็ขุดได้นะครับ แต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวจะมาขุดฝั่งนี้นะครับก่อน เพราะว่าผมกลัวอ่า มันนะครับ มันจะเลื้อยไปทางนู้นนะครับ ผมจะขุดมาขุดทางนี้ อ่าย้อนไปทางนู้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยนะครับสำหรับ เพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ทั้งชมคลิปและหนังกายาให้มาโดยตลอดนะครับ คลิปคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม